สี่คู่ในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลมาจัดแนวทางคัดเน้นหมดสี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้เองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยและอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้มาจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับบอลฟินแลนด์ไวเคาลิก้าครับเป็นคู่ทางอินเวสเทมเบเล่ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนทาง เอช เค เฮลซิงกิครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับก็จบกันด้วยผลเสมอครับด้วยสกอร์ สองสอง ครับแต่ครั้งล่าสุดที่เล่นในบ้านอินเวสเทมเบเล่ครับอินเวสก็ชนะด้วยสกอร์ถึงสามประตูสองครับแน่นอนว่าฟอร์มณปัจจุบันนี้ครับของทางอินเวสเทมเบเล่ครับจากฟอร์มที่เขาย่ำแย่มาถึงสี่เกมติดครับเพิ่งมาปลดล็อกชนะนัดล่าสุดครับโดยการที่บุกไปชนะทางกานิตันเฮลซิงกิมาได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งครับแต่ก่อนหน้านั้นครับไปแพ้อินเตอร์ทูคูครับเสมอคูบีเอสครับแล้วก็บุกไปแพ้ชนะชูเอ็นด้วยดูรวมก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ย่ำแย่มาก่อนหน้านั้นนะผมแต่ก็ต้องรอดูครับว่าปลดล็อกแล้วนะผมวันนัดนี้จะทำได้ดีมากแค่ไหนแต่พอมองฟอร์มกลับกันแล้วกับทางทีมเยือนนะผมอย่างทาง เอช เค เฮลซิงกิแล้วแข่งขันมาทั้งหมดหกเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวครับก็ต้องบอกว่ามีมาตรฐานที่ย่ำแย่กว่าทีมอย่างทางอินเวสเทมเบเล่เยอะมากๆครับและวันนี้ในเรื่องของกระแสครับก็ต้องบอกว่าทางอินเวสเทมเบเล่ครับเปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูครับแน่นอนว่ากระแสแอปมาแรงนะครับผมในการที่บังคับชนะหนึ่งประตูเลยแต่มันมีเรื่องของ head to head ที่บ่งบอกว่าในเรื่องของ head to head เนี่ยเป็นทางอินเวสเทมเบเล่ทำได้ดีกว่าครับถึงในเรื่องของลำดับและในเรื่องของฟอร์มในปัจจุบันนี้นะครับผมถามว่าอินเวสดูดีกว่ามากไหมก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นครับแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าวันนี้อินเวสเทมเบเล่ก็น่าจะเปิดบ้านชนะได้อย่างแน่นอนครับที่ไปที่ทางอินเวสเทมเบเล่เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับพี่เข้มจัดให้นะครับผมก็เป็นบอลเดนิสครับนั่นเองนะครับผมเป็นคู่มิทิแลนด์ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับมีกับทางชิวเคบอกครับคู่นี้ครับเจอกันมานะผมเฮดเวสชัดเจนอยู่แล้วว่ามิทิแลนด์ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับโดยการเจอมากันหมดสี่เกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางมิทิแลนด์ชนะทั้งสี่เกมเลยแต่ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางมิทิแลนด์ครับก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเขาแพ้ไปแค่เกมเดียวครับแพ้กับทีมอย่างนอร์ทเชลลันครับแต่หลังจากนั้นมานะผมก็ชนะไปเกือบทุกเกมแล้วมีแค่เสมอโคเปนเฮเกนเพียงแค่เกมเดียวนะผมที่เหลือชนะหมดครับและนัดล่าสุดเนี่ยชนะเฟเดริเซียมาด้วยนะผมด้วยสกอร์ถึงสี่ประตูศูนย์เลยแต่กลับกันแล้วนะผมกับทีมเยือนทางชิคบอกครับแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสองเกมครับเสมอไปสองและแพ้ไปหนึ่งครับโดยรวมก็ต้องบอกว่ามีมาตรฐานที่ดีพอนัดล่าสุดครับชนะเวเจอร์ด้วยสกอร์ สองหนึ่งนั่นเองนะครับแน่นอนว่าในเรื่องของมาตรฐานแล้วเราก็ต้องมองว่ามิทิแลนด์แอบดูมีมาตรฐานที่ดีกว่าแล้วอยู่แล้วนะครับผมก็กระแสก็เปิดมาทางมิทิแลนด์บังคับชนะสองประตูเลยหนึ่งประตูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ็บแค่ครึ่งตัวนะครับผมก็แน่นอนว่ากระแสโอ้ยทางมิทิแลนด์อย่างเต็มตัวครับแต่ในเรื่องของมาตรฐานเกมรุกสองทีมเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าดูดีทั้งคู่ครับแต่ในทางมิทิแลนด์ครับก็ต้องบอกว่ามีข้อเสียอย่างเดียวครับว่าเขาจะรักษาสกอร์ได้ไหมนะผมแต่เขาก็เก็บ clean sheet ไปแล้วสองเกมนะผมแล้ววันนี้เขาเล่นในบ้านด้วยกระแสเปิดมาโซนนี้ผมมั่นใจว่ามิทิแลนด์เองก็น่าจะเปิดบ้านชนะได้แบบขาดลอยครับสองประตูมีเห็นแน่ๆนั่นนี้ขอมองไปทางมิทิแลนด์ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามครับที่พี่เข้มไปจัดให้ครับเป็นทางกายาลี่ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางซัสซอโลนะครับผมเป็นบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีครับแน่นอนว่าคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางกายาลี่ครับบุกไปชนะซัสซอโลได้ครับด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับผมก่อนที่ทางซัสซอโลนะผมที่จะตกชั้นไปนั่นเองนะครับแน่นอนว่าฟอร์มทางกายาลี่ครับแข่งขันมาสี่เกมหลังสุดเนี่ยมาไม่ชนะใครเลยครับโดยการที่เสมอไปสองเกมครับและแพ้สองเกมนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอเวโรนามาก็จริงนะผมแต่ถามว่าเกมในบ้านเนี่ยก็แพ้มาแล้วสองเกมติดครับแพ้โบโลญญาแล้วก็แพ้กับทางอินเตอร์มิลานผมก็ต้องยอมรับว่าแพ้ทีมใหญ่มันไม่ได้แปลกอะไรมากครับแต่กลับกันแล้วนะผมกับทีมเยือนนะผมยังทางซัสซอโลครับแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเลยชนะไปสองเกมครับเสมอไปหนึ่ง แพ้ไปสองครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้เอสโรม่าครับแพ้ในบ้านนะผมกับการแพ้โรม่าดูไม่ได้แย่เลยในเกมไปเยือนนัดล่าสุดก็ไปเยือนเลเช่ครับก็ยังยันเสมอได้นะผมก็ถือว่าโดยรวมแล้วทางซัสโซโลเองก็ดูมีเกมไปเยือนที่ดูโดดเด่นมากกว่าเกมโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าซัสโซโลเนี่ยดูมีความน่ากลัวมากๆครับและกระแสเปิดมาวันนี้นะผมเปิดมารูปแบบเสมอตัวเนี่ยผมก็แอบมองว่ากระแสมันแอบเปิดมาเบาไปหรือเปล่าครับทั้งที่ที่ head to head ทางกายาลี่แอบดูเหนือกว่าด้วยนะครับผมและความเป็นเจ้าบ้านด้วยกายาลี่ไงก็ควรเปิดมาเป็นทีมต่อนะครับผมแต่วันนี้นะผมถ้าเปิดมาตรงนี้แล้วผมมองว่ายิ่งเป็นบอลกันโชเซียอาร์เตอรี่ด้วยนะครับผมแอบมีงานแน่ๆครับในเรื่องของซัสโซโลวันนี้ถ้ามองจากกระแสแล้วผมมองว่ายังไงวันนี้ซัสโซโลก็น่าจะบุกไปไม่แพ้เราเห็นเป็นอย่างน้อยครับถ้าให้เลือกเชียร์ยิงก็ขอมองที่ทางซัสโซโลไว้ดีกว่านะครับส่วนตัวสุดท้ายครับที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นทางพิซซ่าครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนทางลาซิโอครับแน่นอนว่าพิซซ่าครับก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่เสมอไปห้าเกมครับและก็แพ้ไปห้าเกมนะดูรวมแล้วก็ต้องบอกว่ามีมาตรฐานที่ย่ำแย่มากๆครับกับการกับทางลาซิโอครับต้องบอกว่าแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสองเกมครับเสมอไปสองครับแพ้ไปหนึ่งครับแพ้กับเอโรมาครับแต่ชนะเชนัวได้ครับแล้วชนะยูเวนตุสครับโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าลาซิโอดูเหนือกว่าอยู่แล้วนะผมแต่แน่นอนว่ากระแสเปิดมาครับลาซิโอบางครั้งชนะหนึ่งประตูครับกระแสก็แอบเปิดเบาเพราะว่าทีมอย่างทางปิซ่าครับก็มีโอกาสที่จะชนะลาซิโอไหมก็พูดตามตรงว่าน้อยมากๆครับในเรื่องของประสบการณ์ชื่อชั้นทีมและมาตรฐานทีมเนี่ยลาซิโอดูเหนือกว่ามากครับแต่ความน่าเป็นห่วงหลักๆคือในเรื่องของลาซิโอครับเกมไปเยือนนะครับผมก็จะบอกว่าย่ำแย่ตลอดนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาก็แอบเบาไปด้วยแต่ถ้ามองตามทรงตามฟอร์มแล้วก็ในเรื่องของโดยรวมแล้วก็ต้องยอมรับว่าทีมลาซิโอครับมันมีมาตรฐานที่ดูสูงกว่าจริงครับและกระแสเปิดมาตรงนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าลาซิโอก็น่าจะบุกไปเฉือนชนะได้ครับวันนี้ขอมองที่ทางลาซิโอไว้ได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางอินเวสเทเบเล่ครับตัวที่สองครับให้มองที่ทางมิทิแลนด์ครับตัวที่สามครับให้มองไปที่ทางซัสโซโลครับและตัวสุดท้ายครับให้มองไปที่ทางลาซิโอเองใครที่ชื่นชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยและอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับพี่เข้มตามเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ